อย่างมันอยู่ที่เรากล้าตัดสินใจเลือก พอเราไม่กล้าเลือกไม่กล้าตัดสินใจเลือก คนอื่นก็เลือกให้ค่ะเราโอเคเรามีสุข เราไม่ได้ทุกข์เพิ่มขึ้นไม่ได้ดิ้นรนอยู่กับความทุกข์ ใครมันจะดิ้นรนอยู่กับความทุกข์เนาะถ้าพูดตามความเป็นจริง อยู่ได้แปลว่าเรายังมีความสุขเราไม่จำเป็นต้องแสวงหาความทุกข์เพิ่มเติมหรือดิ้นรน เพื่อที่จะอยู่กับความทุกข์ เพราะตั้งแต่เราเกิดมาค่ะเราก็เกิดมาพร้อมกับความทุกข์อยู่แล้ว ในทุกๆวัน มันมีปัญหามันมีเรื่องราว ที่เราต้องรับผิดชอบอยู่แล้วมีเรื่องราวที่เข้ามาทั้งที่เราไม่ได้ตั้งใจมีเรื่องราวที่เกี่ยวเนื่องกับเราแต่อาจจะไม่ได้เป็นเพราะเรา มีปัญหามาจากการงานครอบครัว คนใกล้ตัว หรือแม้กระทั่ง เราเอง ในเรื่องราวต่างๆมันก็เยอะแล้ว แล้วในวันนี้ อะไรที่มันเพิ่มความทุกข์ให้กับเรา เกินความจำเป็น ค่อยๆตัดทิ้ง อะไรบ้างอะคะ คิดมาก กังวลไปก่อน กลัว เกินความเป็นจริง ทุกข์กับอดีต เหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นและจบไปแล้ว ยึดติดเรื่องที่เคยดีแต่วันนี้ไม่ใช่ ยังยอมทนอยู่ในที่ที่เรารู้ว่ามันบั่นทอน หัวจิตหัวใจในทุกๆวัน เราต้องมองอย่างเป็นกลางมองตามโลกแห่งความเป็นจริง ว่าเรามีส่วนในการช่วยเพิ่มความทุกข์ ให้กับตนเอง มีส่วนในการคงความทุกข์นี้กักเก็บไว้อยู่กับตนเองหรือไม่ เมื่อเรารู้แล้ว เรามองใจเป็นกลางละ เลิกโทษคนอื่นเลิกโทษคนรอบข้างโดยเฉพาะความทุกข์ที่เกิดขึ้นในทุกๆความสัมพันธ์ ทุกข์มากกับคนนู้นคนนี้คนนั้นเป็นเพราะว่ามันใกล้ชิดกันมาก มันต้องสำคัญมาก มันต้องอยู่ด้วยกันมานาน ถูกไหมคะ แล้ว ยิ่งอยู่ด้วยกันมานาน สนิทกันมานาน รักกันมานาน มันก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มเวลความเจ็บปวดความทุกข์ในเรื่องนั้นๆและเชื่อไหมว่าส่วนใหญ่ เรามีส่วน ให้เขาเป็นแบบนี้ ทั้ง ทนเก่ง ยอมมาตลอด ทำให้ทุกอย่าง เอาใจทุกอย่าง หลับหูหลับตาเกินไป ไม่สนใจสัญญาณอันตราย กลัวการจากลาสูญเสีย เราก็เลยยึดไว้ ยื้อไว้ พยายามอยู่คนเดียว กับอะไรก็ตามค่ะ การพยายามทุ่มเท ทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น เป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าเมื่อไหร่มันต้องร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ ไม่ใช่แค่เราคนเดียว เราต้องช่วยกัน ทั้งสองฝ่าย หรือในความสัมพันธ์มีหลายคนวงศาคณาญาติหรืออะไร จะเป็นคนรักมันก็ต้องทั้งสองคนเนาะ ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจฝ่าฟัน จับมือกัน support ใจกัน อุตสาหะ อันเนี้ยมันควรค่าแก่การพยายาม คุ้มค่าแก่การภาคเพียรมุมานะฝ่าฟัน แต่ถ้ามันไม่ใช่ทำอยู่คนเดียว อะไรก็ไม่ดี แต่เราอยู่ด้วยความหวังแบบภาวนา หวังแบบลมๆแล้งๆ แต่เขายังเหมือนเดิม เรายังยอมเหมือนเดิม เขา บั่นทอนหัวใจเรา ระดับนี้เราก็ยอม เพื่อจะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้เนี่ย มันเป็นการที่เรากักเก็บความทุกข์ และก็ยอมมีความทุกข์ด้วยตัวเอง ไม่สร้างขอบเขต ไม่สร้าง boundary บอกอย่าทำแบบนี้นะ ถ้าทำแบบนี้ เราต้องเลิกกัน เราต้องไม่โอเคกัน เราต้องถอยห่างกัน แต่พอเขาทำ เราก็ยังยอมอยู่ ยังกลับมาที่เดิม ใครทำคะ ใครยอม เรา ลองดูว่าเราเป็นแบบนี้ไหม นะคะ อุ้ยแต่เขาดีมากเลยนะ อดีตผ่านมา สาม ปี ห้า ปี สิบ ปี สิบห้า ปี ยี่สิบ ปี คุณจ๋า ดูปัจจุบันเนี่ย เพราะปัจจุบันเนี้ยมันจะขับเคลื่อนเราไปในวันข้างหน้า ไม่ใช่ดูที่อดีต อดีตคืออดีต ดูปัจจุบัน โฟกัสปัจจุบัน โฟกัสตรงนี้ตรงหน้า มองตามความเป็นจริง และปัจจุบันล่ะ มันดีต่อใจหรือเปล่า ปัจจุบันนี้มันเป็นอย่างเหมือนเดิมไหม หากมันต้องสูญเสีย หากมันต้องจากลา เราพิจารณาตามความเป็นจริงด้วยสติ ที่ผ่านมาฉันทำดีทุกอย่างแล้ว โอเค งั้นมันก็ถึงเวลาที่เขาต้องปรับปรุงแก้ไข มันถึงเวลาที่ เราต้องมองโลกตามความเป็นจริงกว่านี้ และเปิดรับ สิ่งหรือคนหรือความสัมพันธ์ที่เสมอเหมือนด้วยพลังงาน จาคะบารมีเมตตาความรัก support ใจเท่าเทียมเนาะแต่ถ้าที่ผ่านมาเออเราเองเนี่ยแหละ ที่ไม่ได้โอเค เฮ้ยเราเองเนี่ยแหละที่มันเกินไปงั้นก็ถึงเวลาแล้วค่ะที่เราได้มีโอกาสปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ปล่อยให้เขาไปอยู่กับคนที่เสมอด้วยศีลจาคะบารมีพลังงานความรัก support ใจทัศนคติ เห็นไหมคะ ทุกคนค่ะ มีความสัมพันธ์ที่ดีมีสิ่งที่ดีณช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง ให้เราโฟกัสปัจจุบัน มองโลกตามความเป็นจริง มันเสียเวลานะมันคบกันมานานแล้วโค้ช สามปีห้าปีสิบปีสิบห้าปียี่สิบปียี่สิบห้าปีแล้ว แล้วถ้ามันไม่ใช่มันบั่นทอนเสียเวลาไปเรื่อยๆนะเรื่อยๆนะเรื่อยๆไปอีกนะ รู้เมื่อไหร่ ไหวตัวได้เมื่อนั้น แก้ไขได้เมื่อนั้น รับผิดชอบได้เมื่อนั้นแต่ เขาเสียนิสัยเขาเป็นแบบนี้แหละ เพราะหนูเองเพราะพี่เองครับ พี่จะ ช่วยเขา ช่วยดัดนิสัยเขา ถ้าคิดว่า เราสามารถทำได้และอยู่ตรงนั้นน่ะ เฮ้ยใจเราก็เป็นสุขเราก็เอ็นดูเรารักเขาแบบไร้เงื่อนไขแล้วก็ทำอะไรเราก็ไม่ได้เจ็บอะไรแบบนั้นเลย แล้วอยากจะจูงมือไปด้วยกันอันนี้เป็นสิทธิ์ของคุณเลยค่ะ เพราะไม่มีใครมารู้ดีที่สุดว่าเราโอเคแค่ไหนเรารับได้นะเรามีความสุขนะถึงมันจะไม่โอเค ในสายตาคนอื่นอันนี้เราสามารถไปต่อได้เลยเราเลือกเองแต่ถ้ายิ่งไปก็ยิ่งบ่นยิ่งตัดพ้อยิ่งมีพลังงานลบๆออกมาตลอดเวลาคุยกับใครเขาก็เห็นแววทุกข์ใจของเรา อะไรอะไรมันก็ไม่ดีขึ้นดูเราไม่สดใสเลย เราต้องมองกลับมา ที่โลกแห่งความเป็นจริงไหม และเมื่อเรารักตนเองเรื่อยๆพัฒนาตนเองเรื่อยๆมีสติฝึกสติฝึก สมาธิเรื่อยๆนะคะมันจะมองได้ชัดมากยิ่งขึ้นค่ะเราจะกล้าสร้างขอบเขตให้กับตนเองเราจะกล้ารักตนเองนะคะเคารพตนเองรักตนเองอย่างไร้เงื่อนไขก่อนพอเรารักแล้วเราก็จะรักผู้อื่นอย่างไร้เงื่อนไขแล้วเราก็จะมองได้แต่การรักอย่างไร้เงื่อนไขเนี่ยใจเราต้องไม่ถูกทำร้ายและไม่ทำร้ายใครด้วยนะ ไม่ใช่รักไร้เงื่อนไขเขาทำอะไรมาได้หมดยอมยอมยอมแต่ใจเรายังเจ็บอยู่เลยแต่ถ้าใจเราไม่เจ็บไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตาม จะมีนิสัยแบบไหนก็ตามคนอื่นอาจจะเจ็บแต่เราไม่เจ็บ อันนี้เป็นสิทธิ์ของเราที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ดูที่ใจค่ะวันนี้ว่าจะต้องตัดสินใจอย่างไรถามตัวเองให้แน่ชัดอยู่กับตนเองให้มากขึ้นรักตนเองให้มากขึ้นมันจะมีคำตอบแต่ถ้าแบบม่วนๆจอยๆเลยอะค่ะโค้ชได้เลยเต็มที่เลยมันชินแล้วเพราะเรายัง มีเรื่องนู้นเรื่องนี้ที่ทำด้วยกันและเรื่องนี้มัน เล็กน้อยมากเลยค่ะโค้ชมันรู้สึก survival ฉันได้ดูว่าเป็นผู้หญิงที่แบบแข็งแกร่งได้เพิ่มทักษะ skill นี้ของตัวเองเชิญเลยค่ะ เราอยู่ได้เราโอเคเรามีสุข เราไม่ได้ทุกข์เพิ่มขึ้นไม่ได้ดิ้นรนอยู่กับความทุกข์ ใครมันจะดิ้นรนอยู่กับความทุกข์เนาะถ้าพูดตามความเป็นจริง อยู่ได้แปลว่าเรายังมีความสุข เรายังโอเคค่ะ ไอ้ส่วนอย่างอันอยู่เพราะอัน <laughs> นะสำเนียงมาแล้วแต่สิ่งที่เราอยู่เพราะส่วนอื่น ที่เราเป็นเหตุผลขึ้นมาเพราะธุรกิจ เพราะผลประโยชน์บางอย่างเพราะลูกพอคบกันมานานพอพ่อแม่ขอไว้หรือใดๆเราก็ต้องมองตามความเป็นจริงว่ามันเป็นด้วยเหตุผลนั้นจริงๆและผลสุดท้ายเราจะเลือกอะไร ก็ไม่ผิดแต่ เราแค่ต้องรับผิดชอบกับทุกสิ่งที่เราเลือก กระดกลิ้นผิด ผิดคำเราเลือก นะคะไม่ตีโพยตีพายเราเลือกมาทุกอย่างเราเลือกมาเองทั้งนั้น แฟนก็เลือกมาคนรักก็เลือกมาเพื่อนสนิทก็เลือกมา การงานทุกอย่างความสัมพันธ์เราก็เลือกมาเราเลือกอยู่เลือกที่จะให้แบบนี้เลือกที่จะช่วยช่วยแบบนี้ เลือกที่จะสื่อสารแบบนี้เลือกที่จะยอมอยู่ตรงนี้เลือกที่จะถอยทุกอย่าง เราเลือกเลือกที่จะโกหกเลือกที่จะปิดบังเลือกที่จะยอมเชื่อเราเลือก แต่เมื่อเรารับทุกผลแล้วเฮ้ยอยากเปลี่ยนแล้วอะโค้ช อยากถอยออกมาแล้วอะอยากมองโลกตามความเป็นจริงขึ้นแล้วเฮ้ยสงสารตัวเองอะอยากใจดีกับตัวเองอะเขาใจร้ายกับเรามาเยอะแล้วอะ เราเป็นคนจริงใจซื่อสัตย์ เราอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วอะโค้ชอยากเปลี่ยนแล้วอะ เราอยากใจดีกับตัวเองบ้างอะ เราก็เลือกได้ แล้วเราก็ทำได้ ทุกอย่างมันอยู่ที่เรากล้าตัดสินใจเลือก กล้าลงมือทำกล้าปล่อยกล้าถอยกล้าไปต่อกล้าลุย มันอยู่ที่เราทั้งนั้นนะ แล้วคำนี้เป็นจริงเสมอ ครูของโค้ชก็บอกว่าที่ชีวิตเรามันยุ่งยากบางทีเป็นเพราะว่า เราไม่ได้เลือก พอ เราไม่กล้าเลือกไม่กล้าตัดสินใจเลือก คนอื่นก็เลือกให้อะ เราจะเอาแบบไหนฮะ เราจะเป็นผู้เลือก หรือจำนน หรือยอมตก เป็นข้อ เป็น ช้อยส์ ที่ถูกเลือก จากคนอื่น